เรื่องสุนัข จิ้งจอกยุแย่ ครั้งหนึ่งมีบุรุษเลี้ยงโคคนหนึ่ง ต้อนฝูงโคมาจากป่าส่งให้แก่เจ้าของโค โดยลืมนางโคผู้มีครรภ์อยู่ในป่าตัวหนึ่ง นางโคได้รักใคร่ชอบพอกับนางสีหะ ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ กระทั่งคลอดลูกออกมาทั้งสองฝ่าย ลูกๆก็สนิทสนมกัน และไปไหนมาไหนด้วยกัน วันหนึ่ง มีนายพรานไปเห็นสัตว์ทั้งสองรักใคร่ชอบพอกัน จึงนำเอาของป่า อันเป็นที่พอใจกลับไปถวายพระเจ้าพาราณสี แล้วท้าวเธอก็ตรัสว่า ในป่าได้พบอะไรน่าอัศจรรย์บ้าง จึงกราบทูลว่าเห็นสีหะกับโค ผู้ตัวหนึ่งเป็นเพื่อนรักใคร่กัน จึงตรัสว่า ดูก่อนนายพราน เมื่อมีเนื้อตัวที่สามเกิดขึ้นแล้ว ภัยจะเกิดแก่สัตว์ทั้งสองเป็นแน่ เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้า เห็นมันมีสามตัวเมื่อไหร่จงมาบอกเรา ครั้นอยู่มามีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เข้าไปรับใช้ฐานเป็นบ่าวของสีหะและโค เมื่อนายพรานไปเห็นจึงไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสี พระเจ้าพาราณสีจึงตรัสว่า สุนัขจิ้งจอกตัวนี้คงจะยุ ให้สัตว์ทั้งสองนั้นฆ่ากันเป็นแน่เราควรจะรีบไปให้ทันเวลา แล้วก็เสด็จไป ขณะนั้น สุนัขจิ้งจอกกำลังกินเนื้อสีหะและโคอยู่ จึง ตรัสว่า สัตว์ทั้งสองแตกกัน เพราะถูกยุยงดังที่เราคิดไว้ สุนัขจิ้งจอกได้กินเนื้อสีหะและโค ด้วยคำส่อเสียดอันใด คำส่อเสียดอันนั้น ก็เหมือนเป็นดาบอันคมกล้า คนเหล่าใดไม่เชื่อคำยุยง คนเหล่านั้นก็ได้รับความ สุขเหมือนกับผู้ไปสวรรค์ มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพาราณสีก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า โทษแห่งผู้หลงเชื่อฟังคำยุยง ต่อไปเรื่องอมาตย์ทรยศ ในครั้งหนึ่งมีอมาตย์คนหนึ่งของพระเจ้าพาราณสีคิดทรยศต่อพระเจ้าพาราณสี ได้ไปยุยงพระเจ้าโกศลให้ยกกองทัพมาจับ พระเจ้าพาราณสีมาขังไว้ พระเจ้าพาราณสีก็ทรงทำฌานให้เกิดขึ้นหลุดจากเครื่องจองจำ และขึ้นไปอยู่บนอากาศ พระเจ้าโกศลไปทอดพระเนตรเห็นก็ตกพระทัย จึงทูลขึ้นว่า เหตุไรพระองค์ผู้หมดอิสรภาพ ยศทรัพย์สมบัติทั้งปวงแล้วจึงไม่โศกเศร้า ก็ตรัสตอบว่าทรัพย์ยศบริวารทั้งหลาย ย่อมละหมู่สัตว์ ไปก่อนเวลาตายก็มี ทรัพย์ยศ สมบัติบริวารเป็นของไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรเศร้าโศก เมื่อพระเจ้าโกศลได้ทรงสดับ ก็ทรงทูลขอโทษ และถวายราชสมบัติคืน มาชาติสุดท้ายพระเจ้าโกศลก็ได้มาเป็นพระอานนท์ พระเจ้าพาราณสีก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า บัณฑิตย่อมไม่ทุกโศกในเวลาเสื่อมลาภยศสุขสรรเสริญ เพราะเล็งเห็นว่าของเหล่านี้เป็นอนิจจังไม่แน่นอน ต่อไปเรื่องลูกหาอุบายแก้ทุกโศกของพ่อ ครั้งหนึ่ง มีกระดุมพีคนหนึ่ง มีบุตรชื่อว่าสุชาติกุมาร ต่อมาเมื่อ ปู่ ของกุดุมพีนั้นได้ตายไป บิดาของกุดุมพีนั้นได้ตายไป ก็ กุดุมพีนั้นก็ได้มีความเสียใจมาก นำกระดูกของ บิดาไปบรรจุไว้ในสถูปดินซึ่งอยู่ในสวนของตน ในเวลาไปบูชาสถูปก็ถือดอกไม้เดินเวียนร้องไห้อยู่ไปมาจนไม่เป็นอันทำอะไร เมื่อสุชาติกุมารผู้เป็นบุตร เห็นดังนั้นก็คิดหาทางที่จะแก้ความโศกของบิดา ครั้นคิดแล้วก็ออกไปนอกบ้านเห็นโคตายตัวหนึ่ง จึงได้ไปหาหญ้าและน้ำ มาวางไว้หน้าโคแล้วก็อ้อนวอนว่า ขอโคจงกินข้าวกินน้ำเถิด คนทั้งหลายเห็นจึงกล่าวว่าสุชาติกุมารเป็นบ้าหรือจึงได้ทำอย่างนี้แต่สุชาติกุมารก็ไม่ได้กล่าวขานประการใด คนทั้งหลายก็จึงไปบอกกุดุมพีผู้เป็นบิดา บิดาจึงออกไปรีบออกไปถามว่าดูก่อนสุชาตะ เจ้าเป็นบัณฑิตไม่ใช่หรือ เหตุไรจึงหาน้ำและหญ้ามาให้โคตายบริโภคเช่นนี้ บิดาขอถามสักหน่อย โคที่ตายแล้วจะกลับมีชีวิตขึ้นมาด้วยหญ้าและน้ำอีกหาไม่ได้ บุคคลผู้ไม่มีปัญญาเพ้ออยู่โดยหาประโยชน์ไม่ได้เจ้าก็ย่อมเป็นฉะนั้น สุชาติกุมารผู้เป็นบุตรจึงตอบว่า ศีรษะและเท้าหน้าเท้าหลัง กับหางหูของโคยังอยู่ตามเดิม ข้าพเจ้าจึงเข้าใจว่าโคที่ตายแล้วจะกลับเป็นขึ้นมาได้ ข้าพเจ้าเห็นว่า กายแห่งโคมีศีรษะเป็นต้นปรากฏอยู่จึงได้ทำอย่างนี้ ส่วนบิดาสิไม่เห็นสิ่งใดของปู่เลยแต่เหตุไรจึงไปร้องร่ำไห้อยู่ที่สถูปดินเล่า เมื่อบิดาได้ฟังจึงคิดว่า บุตรของเรารู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า การที่เขาทำอย่างนี้เพื่อจะให้เรารู้สึกด้วยตนเอง ครั้นคิดแล้วจึงกล่าวว่าดูก่อน สุชาตะผู้บัณฑิต เราได้รู้แล้วว่าสังขารทั้งปวงล้วนแต่ไม่เที่ยง ต่อไปนี้เราจะไม่เศร้าโศกเสียใจอีก เจ้าเป็นบุตรผู้ช่วยแก้ความเศร้าโศกของบิดาได้ มาชาติสุดท้ายสุชาติกุมารก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าบุตรที่ดี ย่อมมีปัญญาช่วยบิดามารดา ด้วยอุบายอันสุขุมคัมภีรภาพ ต่อไปเรื่องบาปให้ผลตาผลทันตาเห็นแก่พระเจ้าพรหมทัต ครั้งหนึ่งเมื่อพรหมทัตกุมารไปศึกษาอยู่ในสำนักของทิสาปาโมกอาจารย์เมืองตักกศิลา อาจารย์รู้ว่าเป็นคนหยาบช้าด้วยอังควิทยาจึงสั่งสอนว่า อย่าได้ประพฤติบาปหยาบช้าเป็นอันขาด เมื่อพรหมทัตกุมารได้สำเร็จการศึกษาแล้วจึงลาอาจารย์กลับสู่กรุงพาราณสี ได้ครองราชสมบัติแทนพระราชบิดาต่อไป ท้าวเธอมีปุโรหิตตาจารย์คนหนึ่งชื่อว่า ปิงคิยะเป็นคนกระด้างหยาบช้า อยู่มาวันหนึ่งปิงคิยะปุโรตาจารย์เกิดความทะยานยศจึงคิดว่า เราจะทูลพระราชาของเราไปจับพระราชาในสากลชมพูทวีปมาฆ่าเสีย และพระองค์จะได้เป็นจักรพรรดิ ส่วนตัวเราก็จะได้เป็นปุโรหิตเอก ครั้นคิดแล้วจึงเข้าไปกราบทูลตามอุบายของตน พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นชอบด้วย จึงยกพลออกจากนครไปเที่ยวล้อมจับพระราชาทีละเมืองทีละเมือง จนถึงได้พันองค์แล้วก็ทรงดำริว่าจะเสด็จไปชิงราชสมบัติในเมืองตักศิลา ฝ่ายทิสาปาโมกอาจารย์ที่ได้ทราบเหตุการณ์ดังนี้จึงได้จัดการซ่อมแซม พระนครให้มั่นคงเมื่อพระเจ้าพระศรียกทัพไปถึง ได้พักอยู่ที่ต้นนิโครธใหญ่ใกล้ แม่น้ำคงคา แต่ไม่สามารถจะตีหักเอาเมืองศิลาได้ จึงตัด ถามปุโรหิตว่าจะทำอย่างไรดีปุโรหิตก็กราบทูลว่าขอให้ควักพระเนตรแห่งกษัตริย์ทั้งพันองค์ แล้วผ่าพระอุทร เถือเนื้อที่มีรสอร่อย5 อย่าง มาทำพลีกรรมแก่เทวดาที่สิงอยู่ที่ต้นนิโครธนี้ แล้วเอาไส้ใหญ่ของกษัตริย์เหล่านี้ล้อมต้นนิโครธไว้ แล้วเจิมต้นนิโครธนี้ด้วยโลหิตของกษัตริย์ทั้งหลาย เมื่อได้ทำดังนี้ก็จะได้ชัยชนะ พระเจ้าพระศรีก็ทรงกระทำตาม ประหารกษัตริย์ทั้งพันองค์ เลือกเอาแต่มังสะที่ดี5 อย่างออกทำบวงสรวงเทวดา ส่วนศพของกษัตริย์เหล่านั้นก็ให้โยนลงแม่น้ำคงคาเสีย ครั้นเสร็จพิธีใหญ่แล้วจึงกรีธาทัพใหญ่ เพื่อจะตีหักเอาเมืองตักศิลาให้ได้ ครั้งนั้นมีอำมาตย์คนหนึ่งชื่อว่า อัสชิสกะตะได้ฟักพระเนตรเบื้องขวาของพระเจ้าพรหมทัตทิ้งเสีย พระเจ้าพรหมทัตก็ได้รับความทุกข์เวทนามาก จึงเสด็จกลับไปบรรทมหงายอยู่ใต้ต้นนิโครธนั้น มีแร้งตัวหนึ่งได้คาบกระดูกซึ่งมีปลายอันแหลมคม ขึ้นไปกินอยู่บนต้นนิโครธ แล้วทิ้งกระดูกลงมา ถูกพระเนตรเบื้องซ้ายแตกทำลาย ไปเหมือนกับแทงด้วยเหลาเหล็กอีกข้างหนึ่ง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้รับความทุกข์เวทนาดังนี้ แล้วก็ระลึกถึงคำสอนของอาจารย์ซึ่งได้สอนไว้ว่าอย่าได้ทำบาปเพราะจะทำให้เกิดทุกข์ร้อนภายหลัง เมื่อสิ้นพระชนม์แล้วก็ไปตกนรก แล้วมาชาติสุดท้ายพระเจ้าพรหมทัตก็ได้มาเกิดเป็นโพธิราชกุมาร ปิคิงยะปุโรหิตได้เกิดเป็นพระเทวทัต ส่วนทิสาประโมกอาจารย์ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า ทำทุกข์ให้ผู้อื่นชั้นใดตนก็ได้รับทุกข์ฉะนั้น เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคนทั้งห้าไม่ทุกโศกถึงคนที่ตาย ครั้งหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นชาวนา มีภรรยาอยู่คนหนึ่งมีบุตรธิดาสะใภ้และทาสีรวม6 คน พราหมณ์ได้สั่งสอนคนทั้งห้า ให้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งได้ออกไปไถนากับบุตร บุตรได้ถูกงูกัดตายที่จอมปลวก พราหมณ์ได้ยกบุตรขึ้นคลุมผ้าไว้ใต้ต้นไม้ แล้วก็ไถนาไปเมื่อเห็นคนเดินผ่านมาจึงสั่งให้ไปบอกแก่ภรรยาว่า วันนี้จงนำอาหารมาแต่ส่วนเดียว ผู้รับคำสั่งนั้นก็ไปบอกแก่ภรรยา ภรรยาก็พาธิดาและสะใภ้และทาสีออกไป เมื่อพราหมณ์บริโภคอาหารเสร็จแล้วจึงพากันเผาศพบุตรในวันนั้นไม่มีผู้ใดจะร้องไห้เสียใจ แม้แต่สักคนเดียว ด้วยอำนาจคุณธรรมแห่งคนทั้งสี่นั้นก็ร้อนไปถึงพระอินทร์พระอินทร์ทรงเลื่อมใส จึงเสด็จลงมาจากสวรรค์จำแลงเป็นพราหมณ์ไปถามคนทั้งห้านั้นว่า ท่านทั้งหลายพากันเผาเนื้อหรือพราหมณ์ตอบว่าหาไม่ได้ ข้าพเจ้าพากันเผาเนื้อมนุษย์ต่างหาก ถามว่า มนุษย์นั้นเห็นจะเป็นศัตรูของท่านพราหมณ์ก็ตอบว่าหาไม่ได้เขาเป็นบุตรข้าพเจ้าเอง พระอินทร์ก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นคงไม่ใช่บุตรที่รักของท่าน พราหมณ์ก็ตอบว่าเป็นบุตรสุดที่รักอย่างยิ่งของข้าพเจ้า พระอินทร์ก็ถามว่าอ้าวแต่ทำไมท่านจึงไม่ร้องไห้เรา พราหมณ์ก็ตอบว่างูที่ลอกคราบแล้วย่อมทิ้งคราบไปได้ฉันใด เมื่อสรีระใช้ไม่ได้แล้วคนก็ทิ้งสรีระไปฉันนั้น ผู้ที่ตายไปแล้วจะถูกเผาก็ไม่มีรู้สึกอะไร ถึงพวกญาติจะร้องไห้ร่ำไรก็ไม่รู้เพราะนั้นเราจึงไม่ควรเศร้าโศกถึงเขาเขาจะได้ไปตามคติของเขา แล้วพระอินทร์ก็ถามภรรยาของพราหมณ์ ว่า พราหมณ์ก็ภรรยาของพราหมณ์ก็ตอบว่าบุตรของข้าพเจ้านี้เมื่อเขาจะมาเกิดเขาก็มาเองข้าพเจ้าไม่ได้เชื้อเชิญเขา เมื่อเขาจะไปเขาก็ไปเองข้าพเจ้าก็ไม่ได้อนุญาตให้แก่เขาเขามาอยู่อย่างใดเขาก็ไปอย่างนั้นจะร้องไห้ร่ำไรไปทำไม ธิดาของพราหมณ์ก็ตอบว่าเมื่อพี่ชายของข้าพเจ้าตายแล้วข้าพเจ้าจักร้องไห้ ถ้าข้าพเจ้าจักร้องไห้ก็จะซูบผอมโดยไม่มีประโยชน์อะไร ญาติและมิตรของข้าพเจ้าทั้งหลายจะมีความเสียใจยิ่งขึ้นลูกสะใภ้ก็ได้ตอบว่าทารก ร้องอยากได้ดวงใจดวงจันทร์อันอยู่ในท้องฟ้าฉันใด คนที่ร้องไห้ถึงผู้ตายก็ฉันนั้น ทาสีก็ตอบว่าหม้อน้ำที่แตกแล้วต่อให้สนิทไม่ได้ฉันใดผู้เศร้าโศกถึงคนตายก็ไม่อาจต่อวิญญาณของผู้ตายได้ฉันนั้น เมื่อพระอินทร์ได้สดับคำของคนทั้งห้าแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใสได้บันดาลให้เรือนของคน ทั้งห้านั้นเต็มไปด้วยแก้วเจ็ดประการ เตือนคนทั้งห้าให้มั่นอยู่ในศีล ในทาน และมรณสติกรรมฐานแล้วก็กลับสู่เทวโลก มาชาติสุดท้ายทาสีได้เกิดมาเป็นนาง พุทธทุตตราธิดาของพราหมณ์ก็ได้มาเกิดเป็นนางอุบลวรรณา บุตรของพราหมณ์ก็ได้มาเกิดเป็นพระราหุล มารดาก็ได้มาเกิดเป็นนางเขมา ส่วนพราหมณ์ก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าการร้องไห้ ถึงคนที่ตายด้วยรู้เท่าทัน ธรรมชาติย่อมเป็นที่เลื่อมใสแห่งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย